สวัสดีใกล้เที่ยงแล้วจ้า เอฟ ซี สวัสดีนะคะคุณเพื่อนๆแดดแรงสุดๆอีกวันหนึ่งแล้วนะคะที่มุกดาหาร ร้อนแสบหน้าเลยค่ะทุกคนนะแต่ว่า ร้อนแสบหน้ายังไม่เท่ากับหิวแสบไส้ค่ะทุกคนนี่ วันนี้รอค่ะทุกคน รอแม่ค้ามาส่ง ของอร่อยอร่อยนี่นี่นี่ทุกคนรู้จักไหมมีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ นี่ไก่ ต้มน้ำปลาค่ะทุกคนนะคะ ขาไก่ต้มน้ำปลาน้ำจิ้ม แซ่บๆกินกับ น้ำพริกแจ่วบองผักต้ม ไข่ต้ม แจ่วบองชุมแพอร่อยมาก มะระขี้นกกระเจี๊ยบเขียว ไข่ต้ม นัวนัวกับข้าวเหนียวเด้อวันนี้เด้อบ่กินทุเรียนแต่กินข้าวเหนียวแทนเด้อบักสีดาปิดท้ายนำพี่น้องเนาะมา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 มือเที่ยงมือเที่ยงนำกันเด้อ